แหวนพลอยแดงจันเก่าครับ ทำด้วย ทองคำขาวเพชรซีดนะครับ ตอนนี้เราจะ หาดูได้ยากครับอันนี้พลอยจันแท้เลยครับ ราคา ก็ไม่แพง เป็นพลอยแดงชุดที่ หาดูยาก สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นพลอย แดงหายากนะครับ ต่อไปจะไม่มีแล้ว